สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AuntiesTarot ดูดวงกับป้าข้างบ้านอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะก็มีหัวข้อมาเล่นสนุกๆกับทุกคนอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้นะคะก็คือสิ่งที่เขาทำกับคุณลงไปเนี่ยเขาจะได้รับผลกรรมยังไงบ้างนะคะ ก็เป็นหัวข้อที่อาจจะฟังดูหนักนิดนึงนะคะ แต่ว่ารับรองได้ว่าอาจจะคำทำนายอาจจะไม่ได้หนักอย่างที่หัวข้อมันมันมันเป็นก็ได้นะ โอเค เรามาฟังกันสบายๆขำๆขำๆนะคะ แบบไม่ต้องซีเรียสนะว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าเป็นการทำนายโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ไม่ต้องจริงจังกับมันมากจนเกินไปนะคะ ฟังกันพอเป็นอะไรขำๆสำหรับชีวิตของเราในวันนี้ละกันนะคะ ถ้าผลทำนายเนี่ยมันออกมาไม่ค่อยดีนะคะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะคะ คุณก็กดปิดไปได้เลย ไม่ต้องฟังต่อนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเก็บมันไปใช้ในชีวิตประจำวัน มันไม่คงไม่แฮปปี้สำหรับตัวคุณเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่หมอมีไพ่มาให้เลือกทั้งหมดสามกองค่ะ ดังต่อไปนี้นะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามค่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามนะคะ เลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูคำทำนายกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่ง หรือว่ากองน้องแมวน่ารักกองนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปฟังคำทำนายกันนะคะ แม่หมอขออนุญาตให้ไพ่เนี่ยบอกคำใบ้ก่อน ว่าตอนนี้คุณอยู่ในสถานการณ์ใดนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เช็คพลังงานร่วมกันว่าตรงไม่ตรงอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าตรงเดี๋ยวเราก็ฟังกันต่อได้ ถ้าไม่ตรงนะคะ ลองไปฟังกองที่สองและกองที่สามดูได้นะคะ การทำนายในครั้งนี้นะคะ แม่หมอจะไม่ไม่ทายให้มันโลกสวยนะ บอกก่อน เราจะทายแบบตรงๆตามหน้าไพ่เลย เพราะฉะนั้นอาจจะมีคำพูดที่ฟังดูรุนแรงไปบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอคำใบ้หน่อยค่ะตอนนี้คุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ใดคะ คุณอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าอึดอัดน่าอึดอัดพอสมควรเลยนะคะ คือไม่สามารถทำได้ดั่งใจคิดนะคะ แล้วคุณก็จะต้องมีความเข้มแข็ง ต้องแสดงให้คนอื่นเห็นว่าคุณเข้มแข็งนะคะ แม้ว่าข้างในของคุณเนี่ยจะแหลกสลายหรือว่าเต็มไปด้วยความเครียดอย่างไรก็ตามนะคะ แล้วก็คุณก็อยู่ในช่วงที่พยายาม แสดงให้ทุกคนเห็นว่าคุณมีเหตุผล มีความหนักแน่น มีความเป็นผู้ใหญ่มากพอ เราก็พยายามที่จะไปต่อข้างหน้าเพื่อความมั่นคงและความสุขของคุณนะคะ แต่ว่าการ การไปของคุณเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับ การที่ไปแบบยึกยึกยักยักอะค่ะ มันไม่ได้ไปข้างหน้าได้อย่าง smooth และราบรื่นขนาดนั้นนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณเดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าว คุณถอยออกมาแล้วอีกหนึ่งก้าวอะไรเงี้ยค่ะ มัน บอกได้เลยว่ามันไม่ใช่สถานการณ์ที่ง่ายสำหรับคุณเท่าไหร่ อาจจะเป็นช่วงที่เหนื่อย แล้วก็ค่อนข้างปวดหัวมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าโดยรวมของหน้าไพ่แล้วมันไม่ได้ให้อารมณ์ที่มัน อึดอัดขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณยังดิวและยังรับต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าคำใบ้เนี่ยมันตรงมันใช่สำหรับคุณนะคะ คุณสามารถฟังต่อได้นะ โอเค มาเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะคะ คำถามของเราในวันนี้ก็คือสิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ย เขาจะได้รับผลกรรมยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เขาจะได้รับผลกรรมยังไงบ้างคะ เขาจะได้รับผลกรรมยังไงบ้างนะคะ ก็ อย่างแรกเลยเนาะ มันถ้าสิ่งที่เขากระทำต่อคุณเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศีลธรรมและความถูกต้องนะคะ เป็นความจริงที่เป็นความถูกต้องที่สังคมนั้นๆนะคะ เขารู้กัน เป็นที่ชัดเจนว่านี่คือสิ่งที่ควรกระทำ นี่คือสิ่งที่ไม่ควรกระทำ อะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้อง บอกให้รู้เลยว่าคนคนนี้ เขาได้รับผลกรรมละ เพราะเขาไม่มีความสุขหรอกค่ะ ในสิ่งที่เขาได้ได้กระทำลงไปนะคะ มัน มันเป็นความเครียดที่อยู่ในใจของเขาแล้วแหละ ในทุกๆวันที่เขามีชีวิตอยู่หรือใช้ชีวิตอยู่เนี่ย มัน มันจะมีความเครียด มีความวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลานะคะ แม้ว่าภายนอกเนี่ยจะทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม พยายาม move on ต่อไปในสิ่งที่ ที่มันควรจะเป็น พยายามทำตัวเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ ทำเหมือนกับว่าชิลๆสบายๆรับมือได้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผลกรรมที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ย คือเขาไม่สบายใจ เขาเต็มไปด้วยความเครียดและความกังวลนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าอาจจะนอนไม่ค่อยหลับ หรือว่านอนไม่เต็มตื่น นอนไม่ค่อยสบายนะคะ แล้วก็มีความหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาว่ามันจะแบบ มีใครมารู้ความจริง มีใครมาไอ้นู่นนี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ไหนมาดูกันต่อสิคะว่าเขาจะได้รับผลกรรมยังไงอีกบ้าง เขาจะได้รับผลกรรมยังไงอีกบ้างคะ ก็ บอกเลยนะ ไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ เรื่องราวที่เขาได้ทำกับคุณไป มันจะยังติดอยู่ในใจเขานะคะ แล้วก็ถ้า ถ้าสิ่งที่เขากระทำต่อคุณน่ะ มันเป็นการกระทำที่แบบว่า เอาคุณไว้เป็น คนลับๆในความสัมพันธ์ หรือว่าเก็บคุณไว้เป็นตัวเลือก เอาคุณไว้เป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นของตาย something อะไรที่แบบว่าไม่ให้เกียรติคุณนะคะ ก็ ก็ต้องบอกว่าเขาก็จะไปเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้ในอนาคตนะคะ กลายไปเป็นตัวเลือกของคนอื่นนะคะ แล้วก็ ก็จะแบบกลายไปเป็นตัวเลือกของคนอื่น แล้วก็สุดท้ายไม่ได้ ไม่ได้รับการเลือกอะค่ะ สุดท้ายก็กลายเป็นว่าตัวเขาอะก็จะได้ ก็จะได้ เหมือนกับเขาก็จะมีความสุขในแบบของเขา เพียงแต่ว่า มันก็ไม่ใช่ความสุขที่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ บางคนอาจจะ แบบ ไม่ได้มีความรักที่สมบูรณ์ แล้วก็แม้ว่าจะมีเงินมากมายแค่ไหนก็คือต้องอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ไม่ ไม่ได้แบบแฮปปี้อะไรไปทุกอย่างอะไรขนาดนั้นนะคะ คือ คือผลที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะไม่ได้เป็นรูปธรรมที่แบบว่า ฉัน เธอกระทำต่อฉันแบบนี้ เธอจะโดนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาได้รับความ ได้รับผลกรรมนั้นแล้วอะค่ะ คือมันอาจจะเป็นผลที่ส่งผลต่อหัวใจของเขาหรือว่าจิตใจของเขาในภายหลังอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ก็ ก็อาจจะแบบ อืม อาจจะไม่ใช่คำทำนายที่ทำให้คุณรู้สึกสะใจเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างน้อยก็คือคนคนนั้นเขาคงไม่ได้สบายใจหรอกค่ะกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ แล้วเขาว่าก็จะกลับมาหวนคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่เขาได้กระทำลงไปนะ ว่าเออ เพราะว่าเขากระทำแบบนี้แหละ เขาก็เลยโดนแบบนี้แหละอะไรเงี้ยค่ะ ก็เขาก็จะรู้อยู่แก่ใจดีนะคะ ว่าเขาได้ทำอะไรลงไป โอเคค่ะ และนี่คือคำทำนายของผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณผ่านทุกเรื่องราวและสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หมอขออนุญาต move on ต่อไปที่กองที่สองเลยนะคะ ว่าแต่กองที่สองคือกองอะไรนะ ตายแล้ว มาค่ะ สำหรับกองที่สองนะคะ เออ แม่หมอจำไม่ได้ แต่ว่าน่าจะเป็นกองนี้นะ สำหรับผู้ที่เลือกกองนี้ละกัน <laughs> sorry นะคะ สำหรับผู้ที่เลือกกองนี้ละกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่คำทำนายกันนะคะ แม่หมอขออนุญาต สับไพ่แล้วก็ ให้ไพ่เนี่ยบอกคำใบ้นะคะ มานะ ให้ไพ่เนี่ยได้บอกคำใบ้ ให้กับคุณนะคะ คำใบ้ที่แม่หมอจะให้บอกก็คือว่าสถานการณ์ปัจจุบันที่กองที่สองกำลังเผชิญอยู่นั้นคือสถานการณ์อะไรบ้างนะคะ ถ้าสถานการณ์นี้มันตรงมันใช่สำหรับคุณ คุณสามารถฟังคำทำนายของกองที่สองต่อได้นะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่ตรงไม่ใช่นะคะ ก็คุณสามารถที่จะไปลองฟังกองที่สอง เอ้ย กองที่หนึ่งแล้วก็กองที่สามดูได้นะคะ มาค่ะ ขอคำใบ้หน่อยค่ะ คำใบ้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ สำหรับคำใบ้ของผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ เหตุการณ์ปัจจุบันที่คุณกำลังเจออยู่ก็คือว่า อืม มีโอกาสนะคะที่คุณอาจจะได้พบเจอความรักหรือความสัมพันธ์นะคะ ที่เป็นคนแดนไกลแล้วอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆ แล้วก็ เป็นความรักและความสัมพันธ์ที่เหมือนกับมันก็ มีการแลกเปลี่ยน กันทางความรู้สึกกันมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ คุณก็คิดว่ามัน มันไม่ควรที่จะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีหรือว่าลงเอยกันแบบไม่ดี เพราะว่าคุณก็ตั้งใจในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่พยายาม คุณพยายามที่จะสร้างสมดุลระหว่างความสัมพันธ์เนี้ยให้มันดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและความแบบ ให้มันเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็นนะคะ แต่ว่า อืม มันมีสถานการณ์บางอย่างนะคะที่เข้ามาสั่นคลอนความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่มันส่งผลกระทบต่อจิตใจของคุณมากเลยนะคะ อย่างเช่น สมบุญ สมดุลที่มันไม่เท่ากันในความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้มันทำให้คุณเนี่ยอยู่ในภาวะที่คิดมาก แล้วก็ปวดหัวกับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้น คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะ ได้รับ ในสิ่งที่คุณไม่ควรจะได้รับ คุณรู้สึกว่าคุณพยายามมาก แต่ทำไมผลมันออกมาเป็นแบบนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน บางกรณีเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของความหึงหวงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แล้ว แล้วมันทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถหลุดจากปัญหาหรือความรู้สึกแย่ๆที่คุณมีในหัวได้ คุณรู้สึกแย่มาก นอนไม่หลับ เครียด แล้วก็ ไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไปต่ออย่างไร เป็นช่วงที่ค่อนข้างติดแงกอยู่ในกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเครียดมากทีเดียว โอเคค่ะ และถ้านี่เป็นคำใบ้ที่ถูกต้องสำหรับคุณนะคะ คุณสามารถที่จะฟังต่อได้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ประเด็นหลักกันเลยนะคะ ว่าเขาคนนั้นนะคะที่ที่ทำกับคุณแบบนี้ เขาจะได้รับผลกรรมยังไงบ้างนะคะ เขาจะได้รับผลกรรมยังไงบ้างคะ ไพ่บอกหน่อยเร็ว เขาจะได้รับผลกรรมยังไงบ้างใช่ไหมคะ อืม คือเรื่องของเวรกรรมนะคะ บางทีแล้วเนี่ยมัน มันไม่ใช่ระบบแบบว่า ทำปุ๊บได้รับปั๊บอะไรอย่างเงี้ย มันต้องอาศัยเวลารอเป็นรอบๆ วนเป็นรอบๆ ไปอะไรอย่างเงี้ย คือ คือมันอาจจะไม่ได้ส่งผลชัดเจน อย่างเช่นทำ ทำร้ายคุณวันนี้ ทำร้ายจิตใจคุณไปแล้ววันนี้เวลานี้ แล้ววันอาทิตย์หน้าเขาจะโดนเหตุการณ์เดียวแบบกับคุณอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ นะคะ ถามว่าสิ่งที่เขาจะโดนเนี่ย มันจะโดนเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ บอกเลยว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ จนกว่า วงล้อแห่งกรรมเนี่ยมันจะวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ น่าจะนานอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าให้แม่หมอตีเป็นตัวเลขเนี่ยก็ อืม อย่างต่ำเนี่ยก็ประมาณ ห้า เดือนถึงอย่างเร็วนะ ห้า เดือน แต่ถ้าอย่างช้าก็คือประมาณ ห้า ปี อ่ะ ห้า ห้า ห้าเดือน หนึ่งปี ห้า ปี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้า เดือน หนึ่งปี ห้า ปี อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นช่วงที่ อาจจะนานนิดนึงกว่าที่เราจะได้รู้ว่าคนคนนี้เขาจะได้รับผลแห่งกรรมนะคะ คือ อืม ดูเหมือนเขาแทบจะไม่ได้รับผลแห่งกรรมอะไรด้วยซ้ำนะ เขาก็คงจะใช้ชีวิตของเขาไป ตามที่เขาควรจะเป็นนะคะ คือคนคนนี้เขาอาจจะ มีความที่แบบ เป็นคนที่มีความหนักแน่นแล้วไม่ค่อยหวั่นไหวกับเหตุการณ์ที่ กระทบเข้ามา ต่อจิตใจเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นพอพูดถึงเรื่องเวรกรรมเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้นึกถึงว่าเหตุการณ์ที่เข้ามากระทบกับเขานะตอนเนี้ย มันเป็นเรื่องของเวรกรรมที่กำลังส่งผลนะคะ แล้วก็คนคนนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็อาจจะเป็นคนที่มี เขาเรียกว่าอะไร มีบุญเก่ามาดี พอมีบุญเก่าสะสมมาดีอะค่ะ มันยังไม่ถึงช่วงให้ผลนะ เขาก็เลยจะใช้ชีวิตไปแบบ แบบปกติอย่างที่เขาจะเป็น ถ้าเป็นคนที่มีอำนาจ เป็นคนที่มีเงิน เขาก็จะใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยๆแบบเนี้ย อืม ใช้ชีวิตของเขาไป ไปแบบปกติ อะไรแบบนี้ค่ะ อ่ะ เราดูอีกได้ไหมคะว่า แล้วเขาจะได้รับผลกรรมยังไง ได้รับผลกรรมอะไรบ้าง เขาจะได้รับผลกรรมอะไรบ้างนะคะ โอ้โห ไพ่คือแบบพลังงาน <laughs> รุนแรง อ่ะ อ่ะ อยากขึ้นอะไรมาก็แม่หมอจะดูให้ทั้งหมดเลยแล้วกัน โอเค อืม โอเคนะคะ คือ คือณช่วงเวลาแรกเนี่ย ช่วงหนึ่งปี ห้าเดือน ห้าปี อะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นช่วงที่เขาอาจจะยังไม่ได้รับผลแห่งกรรมอะไรขึ้นมาหรอกค่ะ มันยังแบบใช้ชีวิตได้ตามปกติละค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้ว ณ จุด จุดที่กรรมมันให้ผลนะคะ คือมันมีไพ่การที่กรรมเก่าเคยกระทำไง มันเป็นจุดที่ถึงเวลาส่งผลพอดีเนี่ย มันอาจจะใช้เวลานานหน่อย แต่ว่ากรรมเนี้ยยังไงมันก็ต้องส่งผลอย่างแน่นอนค่ะ คือเขาจะประสบพบเจอเหตุการณ์ที่เขาแบบ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ติดขัดไปหมด ไม่สามารถกระดิกกระเดี้ยวตัวไปไหน ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ตามอิสระหรือตามใจนะคะ แล้วก็อาจจะพบเจอกับเหตุการณ์ที่ถูกแทงข้างหลัง ถูกหักหลัง ถูกทำร้ายจิตใจ แม้ว่าเขาจะคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่สามารถ handle ได้ทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ สามารถจัดการได้หมด ไม่ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเกิดเรื่องร้ายๆกับเขา เขาสามารถจัดการได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วคือ มันก็ ก็เรียกได้ว่าเขาก็สามารถ handle ได้นะ แต่มันก็จะเป็น handle ที่แบบผ่านไปวันๆนึงอะ ก็พอให้มันผ่านๆไปได้แบบจวนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสุดท้ายเขาจะไปอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่า ขอเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วนก็คือ ตกไปเป็นตัวเลือกตัวสำรอง เป็นช้อยของคนอื่นนะคะ แล้วก็ตัวเองต้องพยายามสุด สุดที่สุดติ่งสุดอะไรอย่างเงี้ย สุด สุดหลอดเลยเพื่อที่จะได้ถูกรับเลือกให้เป็นตัวจริงนะคะ หรือในอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าเขาก็คงจะเลือกเลือกเลือก ตั้งสเปคไว้สูงเกิน เลือกแล้วเลือกอีกเลือกไปเลือกมาสุดท้ายไม่เจอใครที่ชอบเลย เพราะว่ากำแพงที่เขาตั้งไว้มันสูงเกินนะคะ สุดท้ายเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ เขาก็ จะต้อง อยู่คนเดียวไปเงียบๆเฉยๆอะไรของเขาไปอะค่ะ อืม อะไรประมาณนี้นะคะ คือ เวรกรรมมันอาจจะไม่ได้แบบส่งผลร้ายแรงอะไรอย่างที่คุณจินตนาการก็ได้ แต่ว่า มันก็จะส่งผลนะคะว่าคนที่ทำไม่ดีกับคนอื่นน่ะ สุดท้ายแล้วมันก็ มันไม่ได้มีคนที่จริงใจด้วย ไม่ได้มีมิตรที่ดีด้วยนะคะ มันก็จะต้องอยู่คน คนเดียวแหละ เออ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คบใครก็คบไม่ได้นานอะไรอย่างงี้นะคะ โอเคค่ะ และนี่คือคำทำนายของผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ ก็อย่าไปจริงจังกับมันมากนะคะ นี่เป็นคำทำนายแค่แบบโดยรวมนะคะ เป็น general reading นะคะ ไม่ใช่ดวงของคุณเพียงคนเดียวเนาะ โอเคค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาต move on ต่อไปที่กองที่สามเลยนะคะ มาค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามหรือกอง กองนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่คำทำนายกันนะคะ แม่หมอขออนุญาตสับไพ่นะคะ เพื่อให้ไพ่เนี่ยใบ้ ใบ้ก่อนว่าตอนนี้คุณอยู่ในสถานการณ์ใดนะคะ กองที่สามก็มีแบบ energy ที่แรงอยู่ กองที่สาม ขอคำใบ้หน่อยค่ะ โอเค เหตุการณ์และคำใบ้นะคะของผู้ที่เลือกกองที่สามนะคะ ก็คือ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นคง มีความจริงใจนะคะ แล้วก็ เก็บเล็ก รู้จักเก็บเล็กผสมน้อย ค่อยๆทำอะไรไปแบบด้วยความมั่นคงและความสม่ำเสมออะค่ะ ใครได้คบกับคุณเนี่ยก็จะรู้ว่าคนที่คุณเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นคงมากๆ คุณไม่ใช่คนที่มีจิตใจวอกแวกอะไรเลย ที่จะแบบว่าเปลี่ยนใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายดายนะคะ แต่สิ่งที่คุณได้รับจากความพยายามของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณถูกทอดทิ้ง คุณถูกหลอก คุณ คุณพยายามอะ แต่ว่าผลที่ได้คือมันเหมือนกับคุณถูกทอดทิ้ง ให้มองอยู่ด้านนอก มองคนอื่นเขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ เออ ทำไมถึงต้องเกิดเรื่องนี้กับเราขึ้นด้วย แต่คุณน่ะเป็นด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีอะค่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรความทุกข์ในครั้งนี้มันเข้ามาเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป คุณยังมีความหวังในใจอยู่เสมอว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นได้ แล้วคุณก็จะมีวันที่สวยงามสำหรับคุณ คุณจะมีวันที่คุณมีครบมีพร้อมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงการเงิน ความรักอะไรเงี้ย คุณจะมี มันจะมีพร้อมมีดี แล้วก็จะสมบูรณ์ คุณจะได้พบกับวันนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะตอนนี้คุณก็เลยอยู่ในช่วงที่จะพยายาม trans- transform ตัวเอง transform ตัวเองให้ ให้เป็นคนที่เวอร์ชันที่ดีขึ้นกว่าเดิม ให้เป็นคนที่มั่นใจและตั้งใจทำอะไรให้ดีกว่าเดิมนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าคนคนนั้นนะคะ ที่เขาทำให้คุณแบบเจ็บช้ำเสียใจอะไรเงี้ย เขาจะได้รับผลกรรมอะไรยังไงบ้าง เขาจะได้รับผลกรรมยังไงบ้างคะ อืม มันก็ไม่ใช่แบบว่า โอเค คือถ้าให้เดาจากสถานการณ์ที่เห็นจากหน้าไพ่ก็คือว่า คุณและเขาเนี่ยต่างคนต่างเดินไปในอีกเส้นทางหนึ่งละ ต่างหายไปละ เขาก็ไม่ได้ย้อนกลับมาหาคุณ ไม่ได้สนใจว่าคุณจะรู้สึกยังไง เขามีความหวัง เขามีแผนการใหม่ เขามีความหวังกับสิ่งที่เขาวางแผนเอาไว้ใหม่ มี มีทางเลือกใหม่ แล้วก็ไป ไปเต็มที่กับตรงนั้นละ ไปเริ่มต้นกับตรงนั้นแหละ แล้วเขาคิดว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจอ่ะ เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แต่ว่ากรรมที่เขาจะได้ก็คือว่าพอเขาตัดสินใจไปแล้วอ่ะ เขากลับหลังหันมาไม่ได้แล้วนะ แล้วเขาจะรู้ว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจมันไม่ใช่สิ่งที่ถูก แล้วกว่าเขาจะรู้ตัวค่ะ เขาก็ติดแหงกกับสิ่งที่เขาเลือกไปแล้ว ไม่สามารถหลุดออกมาได้แล้ว แล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับมาหาคุณได้แล้วอะค่ะ ผลกรรมของเขาก็คือเขาจะต้องได้รับความทุกข์จากสิ่งที่เขาเลือกไปนั่นแหละ แล้วเขาจะได้รับผลกรรมอะไรอีกคะ เขาจะได้รับผลกรรมอะไรอีกใช่ไหม ก็ ไม่ว่าเขาจะคิดว่าตัวเองอะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองหรือ มาแล้ว แค่ไหนก็ตาม เขาก็จะ ไม่สามารถที่จะครอบครองมันไว้ได้ตลอดกาล สุดท้ายมันก็จะต้องมีวันจบลง แล้วเขาก็อาจจะกลายเป็นคนคนหนึ่งที่จะต้องมีชีวิตอยู่อย่างลำพัง มีพร้อมทุกอย่าง มีเงิน มีอนาคต มีหน้าที่การงานที่ดี มีความมั่นคง แต่ กลายเป็นคนที่ไม่มีใครอยู่ข้างตัว แม้ว่าเขาจะรู้สึกว่า โอเค ไม่เป็นไร อยู่คนเดียวก็ได้ ฉันก็ ฉันก็สามารถ healing ตัวเองและมีความสุขได้ด้วยตัวเองได้ พยายามแสดงให้ทุกคนเห็นอยู่เสมอว่าเขาเนี่ยสดใส มีความสุข กับสิ่งที่เขาเลือกนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะ ความทุกข์เนี่ย ผลกรรมที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยก็คือความทุกข์ที่มาจากทางจิตใจ จิตใจที่มันไม่ ไม่แฮปปี้ จิตใจที่มันเต็มไปด้วยความ กังวล แล้วก็ความหวาดระแวงตลอดเวลา จิตใจที่จมปลักอยู่กับสิ่งเก่าๆที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็ ไม่รู้ว่า เมื่อไหร่ เราจะหายเป็นปกติสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และเนี่ยคือผลกรรมที่เขาจะได้รับนะคะ จากสิ่งที่เขาได้กระทำกับคุณนะ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เลือกกองที่สามทุกท่านนะคะ ก็ถ้าไม่ตรงไม่ใช่อะไรยังไง ไม่ต้องไปซีเรียสกับคำทำนายอะไรแบบนี้หรอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นการทำนายแบบไม่ใช่ดวงส่วนบุคคล มันเป็นดวงที่แบบ ทายกว้าง general reading เป็นดวงรายแบบโดยรวมอะค่ะ เนาะ ไม่ต้องซีเรียสกับมันนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เลือกกองที่สามทุกท่านนะคะ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ